ในเคสนี้คือเลือกได้เลข 9 นะครับ เรา control มาอยู่ข้างบนด้วยวิธีไหนก็ได้ ผมใช้วิธี pass ซึ่งให้คุณดูลิงก์ที่ 1 นะครับ แล้วเป็นการเอาจากใบล่างสุดเนี่ยครับ ขึ้นมาไว้บนสุด ในเคสที่คุณเห็นในวิดีโอนี้ครับ คือผมใช้เทคนิคที่เรียกว่า clipshift ซึ่งเป็นการหยิบไพ่จากใบล่าง ขึ้นมาแปะบนโดยการเขย่ามือนะครับ ซึ่งยากครับ บอกเลยครับว่ายากครับ ผมไม่แนะนำให้คุณฝึกตัวนี้สำหรับมือใหม่นะครับ แต่สิ่งที่จะมานำเสนอวันนี้ก็คือเป็นการ bottom palm ก็คือการซ่อนไพ่จากด้านหลังแบบนี้นะครับ ถ้ามองจาก front view ก็คือ spectator view เนี่ยครับจะไม่เห็นเลยครับ ซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยครับพอ palm แบบนี้มาแปะตรงนี้ครับ จะเป็นการเอฟเฟกที่เปลี่ยนไพ่นะครับ วิธีแรกนะครับก็คือหยิบไพ่แบบนี้ เสร็จแล้วใช้อีกมือนะครับ ในการดันไพ่โค้งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิปด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยนะครับ แบบนี้แบบนี้ เห็นไหมครับ แล้วคุณก็หยิบไพ่อีกมือหนึ่งมา หรือคุณอาจจะทำสวยๆด้วยกันคุณ spin ไพ่ทั้งกองแบบนี้ ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะแปะ แต่ต้องระวังตัวนี้นะครับ ว่าซึ่งมือตัวนี้ครับต้องขนานกับสายตาผู้ชม แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ขนานกับสายตาผู้ชม มันก็จะเห็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ นี่คือจุดอ่อนของเทคนิคนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณฝึกเทคนิคนี้ได้อย่างชำนาญก็คือ แนะนำว่าให้ฝึกกับหน้ากระจกนะครับ จะทำให้เข้าใจเกี่ยวกับมุมถึงการแสดงของ perform ต่อหน้าผู้ชมได้ดียิ่งขึ้น เทคนิคนี้ผมแนะนำสำหรับ street magic เลยนะครับ เรียกว่า bottom palm เทคนิคนี้ในระดับการแสดงที่ระดับโลกเกี่ยวกับของ FIFM ปี 2015 แสดงโดยชินลิมก็ใช้เทคนิคนี้ในการเปลี่ยนไพ่นะครับ palm ครับ ซึ่งผมจะทำให้ดูในลักษณะแบบเนียนๆนะครับ เรียบร้อย bottom clip and palm แบบนี้นี่ระวังนิดนึงเห็นไหม flat นิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำอย่างไวครับ แบบนี้ หรือคุณอาจจะ pass ทั้งกองก็ได้นะครับ คือ pass ไพ่ครึ่งหนึ่งแบบนี้ คุณ palm ไปครึ่งหนึ่งนะครับ palm ไปครึ่งสำรับนะครับ ดูนะครับ แบบคุณอาจจะ palm ทีละใบหรือครึ่งสำรับก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าทีละใบดีกว่า เพราะว่าความหนาของกองถ้าครึ่งสำรับมันจะเห็นได้ชัดเกินไปนะครับ เอาแบบว่าให้มุมที่สอนนะครับ มุมนี้คลิป แล้วก็ shift แต่ถ้าเกิดเป็นมือเดียว clipshift จะใช้อีกเทคนิคหนึ่งซึ่งยากกว่า คุณอาจจะคลิปและ palm แล้วคุณก็ shift แบบนี้ก็ได้ นะครับ ซึ่งคุณไปฝึกเอาเองแล้วกัน clipshift นี่ผมยากจริงๆสอนยากแล้วก็เป็นท่าของชาร์ตเนลสัน ซึ่งหาดูเอาเองแล้วกันนะครับ